ไม่ให้คนอื่นเนี่ยเขามาเอาเปรียบเราได้ในฐานะที่เราเป็นต่างชาติ อย่างน้อยๆก็เอา bonus มาก่อนก็ยังดีค่ะ ซึ่งในแต่ละรัฐของอเมริกาเนี่ยนะคะ มันจะมีตัวฐานหรือว่า base salary ที่มันไม่เหมือนกัน ให้เพื่อนๆอ่ะตอบ HR ไปก่อนได้เลยว่าเออ range ปกติที่เขาให้กันในบริษัทของ you เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ สวัสดีค่ะทุกคนวาวจาก WOWnderful ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของการต่อรองเงินเดือนในอเมริกาค่ะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าต่อรองเงินเดือนไม่เป็นหรือว่าไม่ถูกวิธีเนี่ยนะคะ รายได้เนี่ยอาจจะหายไปเฉียดล้านบาทเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าเรามีประสบการณ์ตรงในครั้งแรกเลยที่มีการต่อเงินเดือนเนี่ยนะคะ โดนต่อลดลงไปทั้งหมด 20K ค่ะ ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 700,000 บาทค่ะ เอาล่ะ คราวนี้จากประสบการณ์ของเรานะคะ ในฐานะที่เคยเป็นคนที่ไปต่อรองเงินเดือนเขานะคะ เราก็เคยไปต่อรองเงินเดือนคนอื่นด้วย ก็อยากจะนำความรู้เหล่านี้เนี่ยนะคะ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ หวังว่ามันจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถป้องกันตัวเองได้นะคะ ไม่ให้คนอื่นเนี่ยเขามาเอาเปรียบเราได้ในฐานะที่เราเป็นต่างชาติ แล้วเราก็อาจจะเพิ่งจบใหม่ แล้วก็สมัครงานใน industry เนี่ยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับระบบเงินเดือนในประเทศอเมริกากันก่อนนิดนึง อย่างแรกเลยเรียกว่า base salary แม้ว่าจะแปลเป็นภาษาไทยว่าเงินเดือน แต่ที่นี่นั่นนะคะ เราจะคุยกันในรูปแบบของรายปีค่ะ อย่างเช่น 70K 80K 100K นะคะ ซึ่ง 100K เนี่ยก็คือ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งเป็นรายได้รายปี เราก็ต้องเอา 12 ไปหารก่อนเนี่ยนะคะ ถึงจะได้เป็นรายได้ต่อเดือน นอกจาก base salary แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะยังมีตัว bonus เนาะ ซึ่ง bonus ของที่นี่เนี่ยนะคะ จะมี 2 รูปแบบ ก็คือจะเป็น fixed bonus ก็คือเป็น bonus ที่บริษัทเนี่ยเขามีตัวเลขหรือว่า percentage ให้เราอยู่แล้ว ในขณะที่บางบริษัทเนี่ยจะมีเป็น range เช่น 6-12% ขึ้นอยู่กับผลประกอบการของบริษัทในปีนั้นๆค่ะ ซึ่งในการต่อรองเงินเดือนเนี่ยนะคะ มันก็จะอยู่ใน 2 รูปแบบนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็น base salary หรือว่า bonus ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อไปเนี่ยนะคะ นอกจาก base salary bonus แล้วเนี่ยนะคะ เรายังมีสุดท้ายก็คือ benefits อื่นๆ benefits อื่นๆ อาจจะมาในรูปแบบของ health support หรือว่า health insurance ที่บริษัทเนี่ยเขาช่วยเราออกเนี่ยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกองทุนเกษียณที่เรียกว่า 401k เนาะ แล้วก็อาจจะยังมี stock หรือ stock option ที่บริษัทเนี่ยเขาจะให้เราด้วย แล้วก็สุดท้ายก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของ relocation package นะคะ ถ้าเรามีการย้ายรัฐเพื่อไปทำงานในบริษัทนั้นๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วบริษัทเนี่ยจะมี relocation support นะคะ ก็คือเขาจะให้เรามาเป็นไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนหรืออาจจะเพิ่มเป็นในเรื่องของรายได้ในช่วง2เดือนแรกเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะช่วยเราในการย้ายบ้านค่ะ เวลาเราต่อเงินเดือน ต้องบอกเลยว่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะต่อ base salary แล้วนั่นก็เป็นเพราะว่า base salary เนี่ยนะคะ มันจะเป็นเงินเดือนของเราที่จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นในแต่ละปี สมมติว่า base เงินเดือนครั้งแรกที่คุยกันคือ 90K ใช่ไหมคะ แล้วเราจะขอเขาขึ้นมาเป็น 95K เขาอาจจะต่อรองเรากลับมาว่า เออแทนที่เราจะให้ bonus 10%เนี่ย เราขอให้ bonus 12%ได้ไหม แล้วก็จะเก็บ base salary อยู่ที่ 90K ซึ่งถามว่าได้ไหมก็คือได้เหมือนกัน ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเออเราพอใจกับตัวเลขที่เขาให้ แต่ว่าหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกเพื่อนๆคือตัว base salary 95K ที่มันเพิ่มขึ้นเนี้ย มันจะมีผลในปีหน้าด้วย ยกตัวอย่างเช่น ในต้นปีเนี้ยนะคะ เราอะจะได้รายได้เพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 3-5%โดยปกติแล้ว ก็แปลว่า 3-5%นั้นเนี่ยก็จะคำนวณจาก 95K หรือถ้าเรามีการได้รับโปรโมท ถ้าเราโปรโมทขึ้นในตำแหน่งอื่นๆ รายได้เราอาจจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 10%ซึ่งการเพิ่มขึ้นเนี้ยก็จะเพิ่มขึ้นจาก base salary เหมือนกัน หรือว่าถ้าเรามีการย้ายงานไปในบริษัทอื่นๆ เวลาเขาจะ offer อันใหม่มาให้เราเนี่ย มันก็จะต้องอ้างอิงไปจาก base salary เช่นกัน ซึ่งมีอยู่น้อยมากที่เขาจะเอา bonus เข้ามารวมด้วยนะคะ แล้วก็ให้ offer อันใหม่กลับมา ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามขอตัว base salary แต่ถ้าบริษัทเขาไม่ให้จริงๆ อย่างน้อยๆ ก็เอา bonus มาก่อนก็ยังดีค่ะ คราวนี้ในเรื่องของ bonus เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกคือมันอาจจะเป็น fix หรือว่าเป็น range ตามบริษัท ซึ่งการต่อรองเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดหน่อย แล้วก็บางครั้งเนี่ย HR เขาอาจจะบอกเรามาว่า เอ้ย แต่บริษัทเราเนี่ยให้ benefit อยู่นะ เรามีการ support เรื่อง 401(k) แล้วก็ health insurance แต่ว่าเราต้องคำนึงไว้ก่อนว่าไอ้ค่าพวกนี้เราอะได้จากทุกบริษัทเนาะ มันอาจจะมีการแตกต่างกันมากน้อยในแต่ละบริษัท แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็คือให้เราเหมือนกัน แล้วก็ทุกคนในบริษัทเนี่ยได้พวก benefit เหล่านี้เหมือนกันด้วยเช่นกันค่ะ พอเราพร้อมและที่จะไปต่อรองเงินเดือน เราก็ควรที่จะต้องหาข้อมูลก่อน เพราะว่าการต่อรองเงินเดือนที่เหมาะสมที่สุดก็คือเรามีข้อมูล หรือว่ามีเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมเราถึงขอเงินเดือนขึ้น ข้อแรกเลยก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราอยู่ที่รัฐไหน ซึ่งในแต่ละรัฐของอเมริกาเนี่ยนะคะ มันจะมีตัวฐานหรือว่า base salary ที่มันไม่เหมือนกัน รวมไปถึงค่าครองชีพก็ไม่เหมือนกันด้วย ค่าครองชีพเนี่ยยกตัวอย่างกันง่าย ๆ เลย เช่น ค่าอพาร์ตเมนต์ สมมติว่าเราเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ที่รัฐหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 2,000 เหรียญ เราต้องการจะย้ายไปในอีกรัฐหนึ่งซึ่งค่าเช่าบ้านเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 3,000 เหรียญ แปลว่าต่อ 1 เดือนเนี่ยเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอย่างน้อยๆเลยก็คือ 1,000 เหรียญ คูณ 12 เข้าไปก็แปลว่าใน 1 ปีเนี่ยเราจะต้องได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นทั้งหมด 12,000 เหรียญเพื่อที่จะ cover ค่าเช่าของเราในปีนั้น ซึ่งแปลว่าถ้าเราจะตัดสินใจย้ายบริษัทไปบริษัทใหม่เนี่ยเราต้องอธิบายให้เขารู้เลยว่าเนี่ยค่าเช่าบ้านเรามันจะเพิ่มขึ้นทั้งหมด 12,000 เหรียญเลยนะ ยังไม่รวมกับค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่มันจะต้องเพิ่มขึ้นด้วย ตั้งแต่ค่าจอดรถเอ่ยหรือว่าอาจจะเป็นค่ากินค่าซื้อของต่างๆ ในรัฐนั้นๆค่ะ นอกจากตัวรัฐแล้วเนี่ยเราอ่ะจะต้องไป search หาข้อมูลเกี่ยวกับรายได้เฉลี่ยของตำแหน่งนั้นๆ ซึ่งรายได้เฉลี่ยเนี่ยจะหาได้จากเว็บไซต์ต่างๆ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ข้างๆนี้นะคะ ในแต่ละเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมี setting ที่เราสามารถเข้าไปเลือกได้ว่าประสบการณ์ทำงานของเราเนี่ยมันกี่ปี บริษัทชื่ออะไร ชื่อ position ว่าอะไร แล้วก็อยู่ที่รัฐไหน ซึ่งก็แปลว่า factor ทั้งหมดเนี้ยมันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของเงินเดือนเฉลี่ยที่เราควรจะได้ คราวนี้ในแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะมี rank ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อย่างถ้าเรารู้จากวงในมาแล้วว่าบริษัทเนี้ยก็จะให้รายได้ที่มันสูงกว่าบริษัทอื่น เพราะฉะนั้นเราก็มีอำนาจหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะขอได้เยอะกว่าบริษัทอื่น จากประสบการณ์ของเราเองนะคะ อย่าง glassdoor.com เนี่ยเป็นรายได้ที่ค่อนข้างตรงนะ เราว่ามันตรงกับสิ่งที่ position ที่เราสมัคร แต่ว่าอย่าง salary.com เนี่ยอาจจะค่อนไปทางสูงเนาะ แล้วบางอันเนี่ยอาจจะสูงเกินกว่าค่าเฉลี่ยในแต่ละที่นั้นๆด้วยค่ะ ในข้อที่ 3 ก็คือว่าอยากให้เพื่อนๆทำความเข้าใจกับ job description แล้วก็เปรียบเทียบกับ resume หรือว่าประสบการณ์ของเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่นใน job description เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเรามีประสบการณ์ตรงนะ มีความพร้อมที่จะเริ่มงานได้เลยภายในอาทิตย์หน้า แล้วก็สามารถพัฒนาระบบหรือว่าพัฒนาสิ่งที่อยู่ในบริษัทเขาได้เลยแน่นอน เราก็อาจจะบอกเขาไปเลยอ้างอิงมาจาก job description ว่าเออเนี่ย you หาคนที่มีประสบการณ์ 3 ปีใช่ไหม ส่วนเรามีประสบการณ์ 5 ปีโดยตรงกับอันนี้นะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยนะจะสามารถเข้าไปมีบทบาทในทีมของ you ได้อย่างแน่นอนอย่างเงี้ย แล้วเราก็ค่อยขอรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งอันนี้มันก็ make sense เพราะว่าเรามีความสามารถจริงๆ ในข้อสุดท้ายที่อยาก mention ก็คือในเรื่องของวีซ่าค่ะ บางครั้งเนี่ยถ้าเราเพิ่งจบใหม่เราอาจจะต้องการสปอนเซอร์ในเรื่องของวีซ่า ซึ่งก็ทำให้อำนาจในการต่อรองเงินเดือนของเราเนี่ยมันลดลงค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้อยากจะให้เพื่อนๆลอง outweigh ดูนะคะว่าอันไหนที่มีความสำคัญกับเรามากกว่า บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องยอมให้เงินเดือนเนี่ยมันลดลงมานิดนึง เพื่อให้เขายังช่วย support สปอนเซอร์วีซ่าของเราต่อไปค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครที่มีวีซ่าอยู่แล้วมีกรีนการ์ดอยู่แล้วไม่ได้มีconcern นะคะ ก็อยากจะบอกว่าให้ต่อไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราในการต่อเงินเดือนค่ะ พอเราได้คลังอาวุธเหล่านี้ไว้เป็น back pocket ของเราแล้วเนี่ยนะคะ ไปดูกันว่าเราจะต่อเงินเดือนยังไง แล้วก็ควรที่จะต่อเมื่อไหร่ค่ะ รอบแรกของการสัมภาษณ์เลยก็คือจะเป็นรอบของ HR ซึ่ง HR เนี่ยเขาจะต้องการทำความรู้จักเราอยู่แล้ว ว่าเราเนี่ยนะคะมองตำแหน่งนี้ยังไง แล้วก็มีความสามารถที่จะ support ตำแหน่งนี้ยังไง ซึ่งหนึ่งในข้อที่เขาจะต้องถามแน่นอนก็คือว่า expected salary หรือว่าเงินเดือนที่เราอยากจะได้ค่ะ คราวนี้ให้เพื่อนๆตอบ HR ไปก่อนได้เลยว่าเออ range ปกติที่เขาให้กันในบริษัทของ you เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งอันนี้มีความสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้า เราไม่ถามเขาก่อนเนี่ยนะคะ บางทีตัวเลขที่เรามีอยู่ในใจเนี่ยนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับบริษัทหรือว่าตำแหน่งที่เขาวางไว้ค่ะ แต่ว่าถ้า HR ไม่บอกก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือเราหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ถ้าถาม HR ไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไปใน step ต่อไปได้เลย ก็คือเราอาจจะบอกเขาเป็น range เหมือนกันค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องบอกเป็น 65K อย่างนี้นะคะ หรือว่าแบบ 80K เต็มๆอย่างนี้ เราสามารถบอกเขาไปได้ว่าเราต้องการอยู่ที่ประมาณ 90K range คำว่า range เนี่ยมันก็หมายถึงว่าอยู่ที่ประมาณ 90 จนถึง 100 เนี่ย อะไรก็ได้ขอให้มันเป็นเลข 9 มากกว่าเลข 9 หรือว่าถ้ามันจะน้อยกว่าเลข 9 มันก็ไม่ควรจะน้อยกว่าเลข 9 เยอะใช่ไหมคะ คราวนี้คือ range เนี่ยมันก็จะดูเหมาะสมมากกว่า แล้วก็ยังเปิดให้ HR เนี่ยมีโอกาส หรือว่ามีความยืดหยุ่นที่จะต่อรองเงินเดือนกลับมาที่เราด้วยเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ พอเราบอกเขาไปแล้วเนี่ย ก็เขาก็ส่งเราไปต่อที่รอบ hiring manager ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีการต่อรองเงินเดือนเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าจะเป็นการคุยในเรื่องของ technical และว่าเราจะทำงานได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็เพื่อที่จะป้องกันเหมือนแบบความขุ่นเคืองใจถ้าเราคุยเรื่องเงิน ซึ่งเป็นเรื่อง sensitive กับ hiring manager ซึ่งจะเป็นคนที่เราจะทำงานกับเขาอย่างใกล้ชิดในอนาคตค่ะ หลังจากรอบ hiring manager แล้วเนี่ยก็จะอาจจะมีรอบของ panel interview หรือว่าการที่จะไปเป็น on-site interview ค่ะ หลังจาก on-site interview แล้วเนี่ย ถ้าเขาตัดสินใจที่จะเลือกเรา เราอ่ะก็จะได้รับ offer บางบริษัทเนี่ยก่อนได้รับ offer เขาก็จะมี HR เนี่ยนะคะ โทรมาคุย salary กับเราให้เรียบร้อยก่อน ที่เขาจะออกมาเป็น official offer ซึ่งอันนี้ดีมากๆ ตรงนี้เนี่ยให้เราต่อได้เลยนะคะ ว่าถ้าเราอยากได้ตัวเลขเท่าไหร่เนี่ยก็คือให้เราบอกเขาไป เนื่องมาจากว่ากระบวนการต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยเสียทั้งเวลาเราก็เสียทั้งเงินค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ว hiring manager เนี่ยนะคะเขาก็จะไม่ได้อยากเสียเวลาแล้วก็เสียเงินเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ เพราะว่าเขาตัดสินใจหรือว่าชอบเราแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะออก offer ที่มันเหมาะสมให้กับเราค่ะ ซึ่งเวลาเราต่อตรงเนี้ยก็ให้เอาข้อมูลที่เราหาไว้แล้วมาบอกเขานะคะ ว่าทำไมเราถึงขอรายได้เพิ่มขึ้นจนถึงเลขเท่านี้ค่ะ หรือว่าในบางบริษัทเนี่ยนะคะ เขาอาจจะให้ offer มาก่อน ซึ่งเวลาเขาให้ offer มาก่อนเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะอีเมลกลับไปได้นะคะ ว่าเราขอเงินเดือนเพิ่มขึ้น ซึ่งถ้าอยู่ในช่วงของ 5-10%อันนี้เรียกได้ว่าไม่น่าเกลียดนะคะ สามารถขอได้ ถ้าเรามี offer อื่นๆ จากบริษัทอื่น แล้วมันมีตัวเลขที่สูงกว่า เราก็สามารถบอกเขาได้เช่นกันว่าเออเราได้ offer จากที่อื่นมาแล้วนะ แล้วเนี่ยคือรายได้ที่เราได้จากบริษัทอื่น ซึ่งถ้า you สามารถ match ตรงนี้ของเราได้เนี่ย เราก็จะยินดีที่จะ sign offer ซึ่งอันนี้บอกเขาได้นะคะ ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรเป็นเรื่องปกติที่เขาทำกันค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าถ้าต่อ offer แล้วเนี่ยนะคะ แล้วเขาให้ offer เรากลับมาเนี่ยเราก็ควรที่จะรับ offer ค่ะ เพราะว่าในสังคมของ industry เนี่ยมันอาจจะดูใหญ่แต่ความจริงคือมันเล็กมากทุกคน คือเรามีโอกาสที่จะไปเจอคนเหล่านี้อีกครั้งค่ะ ซึ่งมันก็จะดูน่าเกลียดนิดนึงถ้าเกิดว่าเราต่อ offer แล้วเราไม่เอานะคะ แต่ว่าเขาให้ offer มาค่ะ เอาละค่ะทุกคนและนี่คือทั้งหมดที่เอามาฝากเพื่อนๆสำหรับการต่อรองเงินเดือนนะคะ ถ้าใครมีเทคนิคหรือว่ามีประสบการณ์ที่แตกต่างไปจากเราเนาะอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าเราก็ยังอยากเรียนรู้ในเรื่องของการต่อรองเงินเดือนมากไปกว่านี้ด้วยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe WOWnderful ด้วย แล้วเราเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย